เก้าแห่ง วันนี้เห็น น่าจะไม่ full team เท่าไหร่เนาะ ดูบางๆอยู่กำลังกำลังกำลังเดินทางอยู่อยู่ระหว่างเดินทางเพราะว่าอย่างอำเภอไกลๆอย่างโพนทรายนี่ก็แปดสิบกว่ากิโล
มาแล้วครับโพนทรายครับ
ออกมาแล้วใช่ไหม
หนองฮีก็แปดสิบมา
เอ่อหนองพอกนะครับหนองพอก หนองพอกนี่ก็ไกลนะฮะ ก็ วันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น วันที่พวกเรานะครับ ผู้บริหาร อบตนะครับก็คือท่านนายก ทั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าแห่งจะได้มามาประชุมพบปะแล้วก็มีการพูดคุยแลกเปลี่ยนเรื่องของการทำงานนะครับใน องค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็ เรื่องของการดำรงตำแหน่งวาระ ของเรานี่เป็นท้องถิ่นน้องเล็กนะครับ ซึ่ง ท้องถิ่นน้องเล็กเนี่ยคือหมายถึงว่าเป็นท้องถิ่นนี่เป็นองค์กรปกครองท้องถิ่นที่อยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชน มากที่สุดนะครับก็คือองค์การบริหารส่วนตำบล ครับ ท้องถิ่นในพื้นที่ของร้อยเอ็ดเนี่ยมีมีสามประเภทนะครับก็คือ องค์การบริหารส่วนจังหวัด เทศบาลแล้วก็ องค์การบริหารส่วนตำบล เป็น จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดใหญ่นะครับเป็นจังหวัดใหญ่ มียี่สิบอำเภอนะครับมีสองร้อยสาม องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ ในสองร้อยสามองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์การบริหารส่วนตำบลเรานี่เยอะที่สุดนะครับณ ณ ขณะนี้นะครับไม่ไม่นับที่จะจะกำลังยกฐานะทำเรื่องขึ้นไปยกฐานะนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ก็ถือว่าเป็น เป็นองค์กรท้องถิ่นน้องเล็กที่มีจำนวนเยอะที่สุดในบรรดา องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน จังหวัดร้อยเอ็ดเรานะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการทำงานนะครับการมีส่วนร่วมกับ แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนหรือว่ามีส่วนร่วมกับ การทำงานของภาครัฐของส่วนราชการในระดับจังหวัดนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ยถือว่ามีมีพลังเยอะที่สุดเนื่องจากว่ามี จำนวนเยอะที่สุดนะครับ การยกฐานะนี่มีมีกี่แบบนะครับ ในรูปแบบการปกครองท้องถิ่นของประเทศไทยนะครับ ก็การยกฐานะจะมีสองรูปแบบ รูปแบบที่หนึ่งก็คือยกโดยกฎหมายครับ ยกโดยกฎหมาย เหมือนเหมือนที่คราวยกฐานะครั้งแรกปี สามแปดใช่ไหมครับสามเจ็ดสามแปดประมาณนั้นถ้าจำไม่ผิด ก็ยกฐานะ โดยสภาพโดยกฎหมายบังคับให้ยกนะครับ จากสภาตำบลเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลในช่วงนั้นนะครับ อันนี้อันนี้อันนี้ step ของของ อบตนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ยกฐานะ เมื่อปี สี่ สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ สอง อ่ะ เป็น เป็นการยกฐานะจากสุขาภิบาลนะครับ เป็น เป็นเทศบาล อันนั้นก็ยก ยกฐานะโดย โดยกฎหมายนะครับ แล้วก็หลัง หลังจากนั้นนะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลหลายๆแห่งนะครับ ช่วงปี ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง สาม จะ อันนั้นจะยกฐานะ หลายแห่งเหมือนกันนะครับ ก็ยกฐานะจาก องค์การบริหารส่วนตำบลเป็นเทศบาลตำบลนะครับ คือ คือ step ที่การยกฐานะนี่ คือเป็นไปตาม step นะครับ แต่ว่า ไม่ใช่ว่าจะยกฐานะข้าม step ไม่ได้นะครับ ข้าม ข้าม step หมายถึงว่า จากอบตเนี่ยเป็นเทศบาลเมืองก็มีนะครับ แต่ว่าของ ของจังหวัดเราไม่มี ผมยกตัวอย่างนะครับ คือที่เขาสามารถยกได้เพราะว่า เขาดูเรื่องเกณฑ์รายได้นะครับ เกณฑ์รายได้ของ ของท้องถิ่น ยกตัวอย่างจังหวัดข้างเคียงอยู่ในกลุ่มร้อยแก่นสารสินเนี่ย นะครับ ของ ของจังหวัดขอนแก่น จาก องค์การบริหารส่วนตำบลศิลานะครับ เป็นเทศบาลเมืองศิลา ของจังหวัดขอนแก่น อันนั้น อันนั้นก็เขายกตามเกณฑ์รายได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นเกณฑ์ที่จะ พบปะพูดคุยให้ทุกท่านฟังครับ ของ ร้อยเอ็ดเรานะครับ องค์กรท้องถิ่นที่ ที่มีรายได้ที่จะสามารถยก ยกฐานะ จากอบตข้าม step จาก เทศบาลตำบลไปเป็นเทศบาลเมืองเลยนี่นะ ยัง ยังไม่ถึงเกณฑ์ เพราะรายได้ไม่ถึงนะครับ ที่อบตศิลายกฐานะเป็นเทศบาลเมืองศิลาเนี่ย ยกตัวอย่างของขอนแก่นนะ อันนี้เขา เขามี มี มีรายได้ที่จัดเก็บเองเนี่ยถึงเกณฑ์นะ เพราะว่าอยู่ในเขตของมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะ อันนี้ อันนี้ก็ ก็พูด พูดให้ ให้ทุกท่านได้ ได้ ได้ฟังว่ามัน มัน มันสามารถที่จะ ข้าม step ได้นะครับ แต่ แต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ การทำงานของ พี่น้องท้องถิ่นนะครับ โดยเฉพาะท่านนายกและก็ทีมงานเนี่ย อันนี้ห่วงของการแก้สถานการณ์โควิดในช่วงที่สาม สอง สามปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะหนักหน่วงนะครับ แล้วก็ เป็นการทำงานที่ทุ่มเทนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องของการ แก้ปัญหาความเดือดร้อนเนี่ยเป็นหน้าที่หลักของ ของพวกท่านอยู่แล้วนะครับ การจัดบริการสาธารณะ ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ก็เป็นเรื่อง อันดับแรกที่ท่านจะต้องตั้งงบประมาณ ในข้อบัญญัติอะไรต่างๆ โดยผ่านประชาคมต่างๆนะครับ แล้วก็มีการจัดลำดับความสำคัญของกิจกรรมโครงการนะครับ เพื่อ เอามาเข้าในในข้อบัญญัติงบประมาณประจำปีนะครับอันนี้อันนี้ก็พูดถึงงบประมาณแล้วครับเริ่มมาที่งบประมาณแล้ว นะครับ งบประมาณของท้องถิ่นนี่นะครับ ก็จะมีงบประมาณที่มาจากเงินในกระเป๋าตัวเองนะครับเงินในกระเป๋าก็คือตั้งไว้ในข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี อันนี้อันนี้ของของกระเป๋าตัวเองนะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ นอกกระเป๋า นะครับนอกกระเป๋าคือเงินอุดหนุนเฉพาะกิจนะครับ อุดหนุนเฉพาะกิจ ที่ขอผ่านกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ที่ที่ผ่านมานะครับปี ปีหกเจ็ดหกแปดนี่ ท้องถิ่นที่ทำโครงการเสนอขอรับเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ จะมี เทศบาลด้วยนะครับหกเจ็ดจะมีเทศบาลแต่พอปีหก หกแปดนี่ เหลือแต่อบตนะฮะที่ที่ผ่าน ผ่านกรมท้องถิ่นนะครับ แล้วก็แนวโน้ม ของ พวกเราองค์การบริหารส่วนตำบลนี่ จะรับตรงประมาณปีไม่เจ็ดศูนย์หรือเจ็ดหนึ่งนะรับตรงจากสำนักงบประมาณเป็นหน่วยหน่วยรับงบประมาณตรงนะครับซึ่ง ท่านต้องเตรียมพร้อมเรื่องของบุคลากรเพื่อรองรับการ เป็นหน่วยรับงบประมาณตรงจากสำนักงบประมาณนะครับ